ไฟ แอล อี ดี
ได้เลย
แอล อี ดี แอล ซี ดี
แล้วก็ระบบ
ไฟไฟอะเป็น
ระบบเอ บี เอสมีเฉพาะตัวท็อปตัวเดียว
ไฟเป็นแอล อี ดี จอเป็นแอล
ใช่ครับ
ซี ดี
นะครับ แล้วก็ระบบ
ยังสับสนเลย
เอส เอส เอส
อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อป
ก็ ตัวท็อปตัวเดียว
ตัว ทำไมไม่ให้ เอ บี เอส มาตัว
แล้วราคาขายเท่าไหร่ครับ ยังไม่บอกครับ
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
ราคารองงานมอเตอร์เอ็กซ์โป
ราคาขาย ก็ต้องอยู่ในเรทที่ต่ำกว่า
เฮ้ยคุณจะมาถามราคาได้ไง คุณเป็นเจ้าของงานมอเตอร์เอ็กซ์โปอ่ะ
เออ
ฮะ
คุณต้องรู้ราคาเจ้าของงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเขาเปิดงานคุณ คุณต้องเขียน price list ได้แล้ว
ใช่
ราคาเท่าไหร่โย
ไม่รู้ครับ ยังไม่แจ้งครับ ก็จริงก็แจ้งมาแล้วแต่ว่าผมสู้ไม่ได้
ได้อยู่
แต่ว่า position ของเขาคือไม่ได้มาแทน NMAX นะครับ ใครที่ใครที่คิดว่ารถรุ่นนี้จะมาแทน NMAX และ NMAX จะเคว้งคว้างขอขอไว้บอกว่าคิดคิดใหม่เลยครับ ไม่ใช่ครับ position เขาเป็นรถสปอร์ต
ใครอยากซื้อแม็กผมขายต่อ
อ่าเพราะตอนนั้นเปิดตัวมาแล้วมีคนบอกว่าแล้ว NMAX ล่ะบอกอ้าว NMAX ก็อยู่ที่เดิมครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ถ้าจะใช่เน้นในเมืองเน้นการไกล
ครับ
จะออกทริปก็จะไปเป็น
ไฟผ่าหมาก ไฟผ่าหมากคือไฟฉุกเฉินจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ อย่างคนที่มันใช้เปิดขับบนถนนจริงๆไม่ต้อง